วันนี้เราก็จะมาทราบประวัติอีกบุคคลหนึ่งนั่นคือจิตตคหบดี จิตตคหบดีเป็นเศรษฐีชาวเมืองมคธนะคะ โชติกะเศรษฐีกับเมณฑกะเศรษฐีก็เป็นเศรษฐีแคว้นมคธเหมือนกัน คือเหมือนอยู่ประเทศเดียวกัน ตามประวัติที่เราทราบเมื่อพระเจ้าปเสนทิโกศล แคว้นโกศล รู้ว่าเศรษฐีของแคว้นมคธมีเยอะจังเลย ก็เลยมาขอพระเจ้าพิมพิสาร ขอเศรษฐีมาอยู่เมืองของข้าพระองค์สักท่านได้ไหม พระเจ้าพิมพิสารส่งธนัญชัยเศรษฐีลูกชายของเมณฑกะไป แล้วก็ไปตั้งเป็นจังหวัดหนึ่งที่อยู่ติดกับ เมืองสาวัตถีก็คือเมืองสาเกต จิตตคหบดีเป็นเศรษฐีที่ไม่ได้อยู่ในเมืองหลวงค่ะ เมืองหลวงคือราชคฤห์เขาอยู่ในเมืองที่เรียกว่ามัชชิกาสันดานคร ก็เหมือนเป็นจังหวัดหนึ่งที่อยู่ในประเทศไทย อันนี้เราเปรียบเทียบจะได้นึกภาพออกกรุงราชคฤห์เหมือนเป็นกรุงเทพมหานคร มัชชิกาสันดานครก็อาจจะประมาณสระบุรีก็ได้ ก็เป็นจังหวัดหนึ่ง เขาเป็นเศรษฐีอยู่จังหวัดนี้ค่ะ ตอนที่เขาเกิดมีฝนดอกไม้ร่วงลงมาจากฟ้า สูงท่วมเข่าชาวเมืองเลย ก็เหมือนกับฝนตกมาทั่วจังหวัดเลย แต่เป็นดอกไม้ที่มี5สี สูงประมาณหัวเข่า พ่อกับแม่เห็นแล้วก็รู้สึกว่าลูกเราเนี่ยช่างมีสิ่งอัศจรรย์เกิดขึ้น ตั้งชื่อลูกเราว่าจิตตกุมารแล้วกัน แปลว่าบุคคลผู้ก่อให้เกิดความวิจิตรสวยงาม คือเมื่อเขาได้มาเกิดแล้วก็ทำให้เกิดความสวยงามขึ้นในเมือง มีดอกไม้อยู่ทั่วเมืองเลย การเกิดขึ้นของเขาทำให้ทุกคนมีจิตใจเบิกบาน มีความยินดีนะคะ จิตตกุมารโตมาก็เป็นเศรษฐีเหมือนพ่อค่ะ เพราะว่าพ่อเป็นเศรษฐี ก็เลยเป็นเศรษฐีในจังหวัดนั้น เขาก็เลยเรียกกันว่าจิตตคหบดีนะคะ วันหนึ่งพระมหานามะได้มาโปรดชาวเมืองที่นี่ค่ะ เห็นไหมคะว่าพระพุทธองค์ได้ส่งพระธรรมทูต60รูปได้ไปโปรดญาติโยมก็ให้กระจายกันไป พระมหานามะก็เลยมาสู่จังหวัดนี้ จิตตคหบดีเห็นพระมหานามะแล้วเลื่อมใสทันทีเลยค่ะ รู้สึกว่าพระภิกษุรูปนี้มีความสง่างาม มีความสำรวม นิมนต์มาฉันภัตตาหารแล้วก็ขอฟังธรรมนะคะ พระมหานามะเทศเกี่ยวกับอายตนะทั้ง6 อายตนะทั้ง6ก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ เทศเรื่องนี้ให้จิตตคหบดีฟังค่ะ ฟังแล้วจิตตคหบดีเข้าถึงความเป็นพระโสดาบันนะคะ มีจิตศรัทธามาก อยากสร้างวัดถวายเลย เป็นวัดหลักในบ้านเกิดของตนเอง ในมัชชิกาสันดานครนะคะ ก็เลยเอาสวนของตัวเองสวนมะกอก สร้างเป็นวัดขึ้นมาค่ะ วัดอัมพาตการามถวายให้กับหมู่สงฆ์เพื่อให้สงฆ์ได้มาใช้ คือเจตนาของผู้สร้างวัดในยุคพุทธกาลก็เพื่อสร้างวัดให้พระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายได้มีที่พำนัก เวลามาเมืองนี้ก็จะได้มีที่พัก แล้วก็ได้มาโปรดญาติโยม อันนี้คือจิตของผู้ที่สร้างวัดในยุคสมัยพุทธกาลค่ะ สร้างวัดแล้วก็มีการหลั่งน้ำลงบนมือของพระมหานามะนะคะ กล่าวถวายวิหารทาน ขณะที่กำลังหลั่งน้ำก็อธิษฐานจิตขอถวายวัดนี้ให้กับพระพุทธศาสนา แผ่นดินไหวขึ้นมาเลยค่ะ การสร้างทานบารมีของจิตตคหบดีทำให้แผ่นดินสนั่นหวั่นไหวขึ้นมา เพื่อที่จะอนุโมทนาบุญที่ตอนนี้พระพุทธศาสนาได้ตั้งมั่นในจังหวัดมัชชิกาสันดานครแล้ว ในมัชชิกาสันดานครเนี่ยก็น่าจะมีวัดนี้แหละที่เป็นวัดหลักเลยที่ให้พระภิกษุได้มาพำนักได้มาโปรดญาติโยม การเวลาผ่านไปค่ะ ก็มีพระภิกษุรูปหนึ่งชื่อพระสุธรรม พระสุธรรมก็มักที่จะมาพักที่วัดอัมพาตการามบ่อยๆ ส่วนใหญ่แล้วเวลาภิกษุมานะคะ ก็จะมาแล้วก็จากไป แต่พระสุธรรมพอมาบ่อยๆ บางทีก็มาแล้วก็อยู่ยาว จากที่เริ่มอยู่ยาวก็อยู่นานขึ้น อยู่จนกระทั่งมีความรู้สึกว่าวัดนี้เป็นวัดของเรา เราคือเจ้าอาวาสวัด จริงๆยุคสมัยก่อนก็น่าจะยังไม่มีเจ้าอาวาสนะคะ ก็เหมือนที่บอกว่าวัดแต่ละวัดข้าบดีทั้งหลายสร้างเพื่อให้เป็นของหมู่สงฆ์ ให้พระสงฆ์ทุกรูปสามารถมาพักอาศัยได้ แต่พระสุธรรมมาอยู่ไปอยู่มาก็ทึกทักว่าเราเป็นเจ้าของวัดนี้แล้วเราคือเจ้าอาวาส จิตตคหบดีก็เหมือนเป็นเศรษฐีใหญ่ที่ทนุบำรุงวัดของเรา ท่านคิดประมาณนี้ ตอนนั้นจิตตคหบดี ได้เป็นพระโสดาบันแล้ว แล้วก็เป็นอุบาสกผู้เลิศในด้านของธรรมกถึก ธรรมกถึกแปลว่าเทศเก่ง ก็คือเป็นอุบาสกที่ชอบอธิบายธรรมะ บางทีก็ไปอธิบายธรรมะให้พระภิกษุฟัง เพราะว่าพระภิกษุยังเป็นปุถุชนอยู่ไม่เข้าใจ ก็ไปขยายความให้ แล้วก็ได้ไปเล่าธรรมะให้กับญาติโยมฟังด้วย บางทีก็ได้ไปเป็นตัวแทนของชาวพุทธ ไปโต้วาทธรรมกับนิครนนาตบุตร นิครนนาตบุตรเป็นถึงเจ้าลัทธิ1ใน6ใหญ่ๆในยุคนั้นนะคะ แล้วก็เคยไปโต้วาทะกับอเจลกะชีเปลือยด้วย ต้องบอกว่าจิตตคหบดีเหมือนเป็นบุคคลสำคัญคนหนึ่งที่ช่วยในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ไม่ใช่พระแต่เป็นอุบาสกแต่ก็ช่วยได้ดีค่ะ จนชื่อเสียงของท่านน่ะขจรกระจายไปไกล จนกระทั่งมาถึงสาวัตถี ตอนนั้นพระพุทธองค์ก็อยู่สาวัตถีแคว้นโกศล อยู่ที่วัดพระเชตวันของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ชื่อเสียงที่ขจรกระจายไปแม้จะอยู่ห่างไกลพระพุทธองค์ก็ทราบ พระสารีบุตรพระโมคคัลลานะอยากมาเยี่ยมค่ะ อัครสาวกทั้งสองอยากที่จะมาโปรดคหบดีท่านนี้ และพระสารีบุตรก็อยากมาคุยธรรมะกับคหบดีด้วย เพราะว่าพระสารีบุตรเป็นผู้ที่เลิศในด้านมีปัญญามาก ก็จะชอบพูดคุยธรรมะกับผู้ที่มีปัญญานะคะ ในการมาครั้งนั้นมีภิกษุผู้เป็นอสีติมหาสาวกมาหลายรูปเลย ไม่ว่าจะเป็นพระมหากัจจายนะ พระราหุล พระอุบาลี พระอานนท์ พระมหากัปปินะ พระมหากัปปินะผู้ที่มักจะเปรยอยู่เสมอเหมือนกันว่าสุขจริงหนอ คือพระมาเยี่ยมจิตตาคหบดีกันเยอะเลยในการเดินทางครั้งนี้ จิตตาคหบดีทราบว่าคณะสงฆ์จะมา ก็มารอต้อนรับก่อนเข้าเมืองครึ่งโยชน์ 8 กิโลเมตร ก็คือก่อนที่จะเดินทางถึงเมืองมัชชิกาสันดานคร ก็ออกมารอต้อนรับเลย 8 กิโล แล้วก็พาภิกษุทั้งหมดเข้าไปในอาราม หลังจากนั้นก็อยากฟังธรรมค่ะ ขอพระสารีบุตรแสดงธรรมหน่อย อยากฟังธรรมจากพระภิกษุผู้เป็นเลิศในด้านมีปัญญามาก พระสารีบุตรก็เลยแสดงธรรมเกี่ยวกับการกำหนดรู้อายตนะ ตอนแรกจิตตคหบดีบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน เพราะว่าได้ฟังธรรมเรื่องอายตนะ6จากพระมหานามะ แสดงว่าเขาทำสิ่งนี้มาเยอะค่ะ เขาได้มีใจน้อมไปในเรื่องของการศึกษาอายตนะ ต้องการจะบอกพี่ๆว่าถ้าเราฝึกสมาธิแบบไหน ตรงเนี้ยเราคล่อง ภพชาติต่อๆไปพอเราฝึกสมาธิเราก็จะถูกจริตกับการฝึกแบบนี้ ทำไมบางท่านบอกให้พิจารณาอสุภะ พิจารณาอายตนะเนี่ยมันไม่ใช่ทาง เราก็จะได้เข้าใจตัวเอง เข้าใจจริตตัวเองค่ะ แสดงว่าเราฝึกสมาธิกับครูบาอาจารย์ของเรามาแบบปล่อยวาง เอาใจไว้ศูนย์กลางกาย ปล่อยวาง เรามีจริตแบบนี้ มีจริตตามครูบาอาจารย์ของเรา เวลาเราปฏิบัติธรรมเราก็เลยนั่งสมาธิแบบนี้แล้วไปได้ดี การฝึกจิตในพุทธศาสนามีตั้ง 40 วิธีนะคะ ที่พระพุทธองค์เล่าไว้ เราก็เป็นหนึ่งใน 40 วิธีค่ะ พระสารีบุตรเป็นถึงพระอรหันต์ ท่านก็ต้องทราบว่าจิตตคหบดีมีอดีตในการฝึกสมาธิมาด้วยการพิจารณาอายตนะทั้ง6 หรือแม้กระทั่งพระมหานามะเองก็ทราบ ก็เลยแสดงธรรมอายตนะ6 พระสารีบุตรก็ทราบ ว่าเคยฟังเกี่ยวกับอายตนะ6แล้ว ก็เลยขยายความให้ลึกเข้าไปอีกเป็นการกำหนดรู้ถึงอายตนะทั้ง6 พอแสดงธรรมจบจิตตคหบดีค่อยๆตรองตามค่ะ บรรลุธรรมต่อเป็นพระอนาคามีค่ะ วันรุ่งขึ้นนิมนต์คณะสงฆ์ทั้งหมดมาที่บ้าน อยากถวายภัตตาหาร พระภิกษุทั้งหมดก็รับนิมนต์ค่ะ เสร็จแล้วจิตตคหบดีไปหาพระสุธรรม ไปหาหลังจากที่ได้นิมนต์พระเถระทั้งหมดแล้วนะคะ นิมนต์พระคุณเจ้าได้มาฉันภัตตาหารพรุ่งนี้ กระผมนิมนต์พระภิกษุทีมของพระสารีบุตรเรียบร้อยแล้ว ขอนิมนต์พระคุณเจ้าด้วย พระสุธรรมไม่พอใจค่ะ พระสุธรรมยังเป็นปุถุชนนะคะ ยังไม่ได้บรรลุธรรม เกิดความไม่พอใจขึ้นมา เพราะรู้สึกว่าตนเองคือเจ้าอาวาส ทำไมไปนิมนต์แขกก่อน ไม่นิมนต์เจ้าอาวาส ก็เลยบอกข้าบดีว่าไม่ไป เดี๋ยวเราจะบิณฑบาต จิตตคหบดีก็พยายามคะยั้นคะยอนะคะ ท่านก็บอกไม่ไป พอวันรุ่งขึ้นค่ะ จิตตคหบดีเตรียมของที่จะใส่บาตร พระสุธรรมเดินมาหน้าบ้านของข้าบดี อยากที่จะมาดูว่าทานของข้าบดีที่จะถวายแด่พระเถระทั้งหลาย ดีขนาดไหนเลิศขนาดไหนขอดูหน่อยสิ ก็คือทำเป็นเดินแล้วก็มองนะคะ ข้าบดีเห็นก็บอกว่าพระสุธรรมนิมนต์มาฉันนะขอรับ พระสุธรรมก็บอกเดี๋ยวเราจะไปบิณฑบาตเราก็แค่มาแวะดูท่านเท่านั้นเอง แล้วก็พูดขึ้นมาบอกว่าทานของท่านที่เตรียมไว้ก็ดูดีนะ แต่รู้ไหมว่าท่านขาดอะไร จิตตคหบดีก็ถามว่าขาดอะไรครับ ก็เลยบอกว่าขาดขนมแดกงา เป็นขนมที่ไม่มีอยู่จริงค่ะ เศรษฐีฟังแล้วไม่ค่อยพอใจ ก็เลยพูดขึ้นมาว่า ทำไมพระคุณเจ้าพูดแบบนี้ พระคุณเจ้ารู้ไหม เปรียบเสมือนกับมีคนไปเอาไก่จากเมืองนึงมาเลี้ยงที่บ้าน ซึ่งบ้านเลี้ยงกา ปรากฏว่าไก่กับกา ปิ๊งกัน ก็เลยสมสู่กัน มีลูกออกมาเป็นสัตว์ตัวหนึ่งที่เป็นกาผสมไก่ ไก่กับกาเขาผสมพันธุ์กัน เวลาลูกสัตว์ตัวเนี้ยจะร้องเสียงไก่ เขาจะร้องเป็นเสียงไก่ระคนกา แต่เวลา ลูกสัตว์ตัวเนี้ยจะร้องเสียงกา เสียงมันจะออกไปทางการะคนไก่ เหมือนกับลูกครึ่งอะนะคะ ลูกครึ่งเนี่ยตัวเนี้ยที่เป็นไก่ผสมกา จะร้องเสียงกามันก็กาไม่ได้ มันก็ไม่ใช่กา จะร้องเสียงไก่มันก็ไม่ไก่ซะทีเดียว ก็เหมือนเสียงเพี้ยนอะ เสียงมันจะเพี้ยนเพี้ยนเป็นเสียงสัตว์อีกชนิดนึง เปรียบเทียบแบบนี้ค่ะ การพูดแบบนี้เดี๋ยวเราจะมาอธิบายว่ามันคืออะไรนะคะ แต่เอาเป็นว่าพอพูดไปแล้ว พระสุธรรมโมโหแล้วก็หาว่าท่านมาด่าเราเหรอ จิตตคหบดีบอกว่าเราไม่ได้ด่าพระคุณเจ้านะ เราแค่เปรียบเทียบให้ฟัง พระคุณเจ้าอย่าคิดเยอะ ก็เหมือนที่พระคุณเจ้าพูดมา เราก็เลยเปรียบเทียบกลับไง แล้วเขาคุยอะไรกันนะคะ คำว่าขนมแดกงา ที่บอกว่าไม่มีอยู่จริง มีความเป็นมาว่าจริงๆแล้วว่าต้นตระกูลของจิตตคหบดีน่าจะมีอะไรบางอย่างที่ไม่ค่อยดี ไม่มีตำราไหนบอกละเอียดนะคะว่าความหมายชัดเจนคืออะไร แต่เท่าที่ลองดูมาน่าจะประมาณว่าเป็นการว่าไปถึงต้นตระกูลของเศรษฐีในบางสิ่ง ก็เหมือนไปว่าปู่ย่าตายายไปเหน็บแนมต้นตระกูลเขา ก็เริ่มต้นจากพระสุธรรมไปเหน็บแนมตระกูลของเศรษฐีก่อน เศรษฐีก็เลยพูดกลับว่าเปรียบเสมือนเจ้าลูกสัตว์ตัวเนี้ยที่เป็นไก่ผสมกา เสียงที่ร้องออกมา มันก็เหมือนเป็นลูกครึ่งที่ร้องเสียงเพี้ยน ความหมายที่จิตตคหบดีต้องการจะบอกคือพระสุธรรมได้ใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสมที่มากระแนะกระแหน คำพูดที่ไม่เหมาะสมนี้เปรียบเสมือนเป็นเสียงที่เพี้ยนนั่นคือจะเป็นคำพูดที่เหมาะกับพระก็ไม่ใช่จะเป็นคำพูดที่โยมพูดก็ไม่ใช่ ก็อยู่ระหว่างครึ่งๆเหมือนกันคือพระพูดก็ไม่ดีโยมพูดก็ไม่ดี แบบนั้นนะคะ สมัยนั้นเขาก็จะเปรียบเทียบอะไรกันแบบนี้ค่ะเราก็ต้องพยายามทำความเข้าใจแต่ถ้าแปลง่ายๆก็คือ จิตตคหบดีต้องการจะบอกว่าคำพูดของพระสุธรรมเป็นคำพูดที่หยาบคายมาว่าตระกูลได้อย่างไรเป็นคำพูดที่ภิกษุก็ไม่ควรพูดขนาดโยมก็ยังไม่ควรพูดเลยภิกษุมาพูดนี่คือไม่ดีมากๆก็เป็นกรณีกันขึ้นมาค่ะพระสุธรรมโมโหก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเราจะไปฟ้องพระศาสดา จิตตคหบดีก็บอกเชิญเลยพระคุณเจ้าแต่ขอให้เล่าให้หมดนะเล่าให้ครบเล่าทุกคำพูดที่เราคุยกันพระสุธรรมก็แน่นอนอยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นข้อดีจริงๆที่บอกไว้นะคะคนสมัยก่อนเขามีสัจจะจะพูดเสมอเลยค่ะว่าเขามีสัจจะพระสุธรรมก็ไปเข้าเฝ้าพระศาสดาจริงแล้วก็ไปเล่าเนื้อความทั้งหมด ไม่มีตัดตอนเลยถ้าเป็นคนยุคนี้บางทีก็อาจจะเลือกพูดในสิ่งที่เราได้ประโยชน์ถ้ามันมีเหตุการณ์ความขัดแย้งก็ต้องพูดในสิ่งที่เราจะถูกไว้ก่อน อีกคนจะได้ดูผิดกว่า แต่สมัยนั้นน่ะก็คือเล่าตามจริงเล่าทุกอย่างพระศาสดาฟังแล้ว ตำหนิพระสุธรรมค่ะพระศาสดาก็บอกว่าการกระทำของเธอไม่เหมาะสมเลยไม่ใช่กิจสมณะ จิตตาข้าบดีเป็นผู้ที่มีศรัทธามากเป็นผู้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา การที่เธอใช้ถ้อยคำอันเลวนี้กับจิตตคหบดีเป็นสิ่งที่ไม่สมควร เธอต้องไปขอขมาคหบดี นี่คือสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าวินิจฉัยเลยค่ะ สรุปว่าไปฟ้องแล้วพระพุทธเจ้าบอกว่าเธอนั่นแหละผิดพระสงฆ์ผิดพูดจาไม่ดีกับคหบดีก่อนต้องกลับไปขอขมา ทีนี้พระสุธรรมก็ต้องกลับไปขอขมาแล้วค่ะมีตำราว่าไว้สองแบบค่ะ แบบที่หนึ่งจะบอกว่าตอนแรกพระสุธรรมไม่กล้าก็คือมาถึงวัดแล้วกลับมาแล้วแต่พอเจอจิตตคหบดีเกิดอาการเขินอายไม่กล้าขอโทษสุดท้ายก็เลยกลับไป พอกลับไปวัดพระเชตวันพระพุทธองค์ก็ถามว่าขอโทษหรือยัง ก็ตอบตามจริงค่ะว่ายังไม่ได้ขอโทษพระพุทธองค์ก็เลยส่งอนุทูตก็เหมือนส่งพระภิกษุมาด้วยอีกหนึ่งรูปเพื่อที่จะให้มาเป็นเพื่อนกันพระพุทธองค์ก็รู้ว่าถ้าไปคนเดียวอาจจะเขินมีเพื่อนไปด้วยหนึ่งรูปละกันจะได้กล้ากลับไปใหม่ ครั้งนี้กล้าแล้วค่ะก็เลยขอโทษนะคะ จิตตคหบดีก็ให้อภัยนี่คือแบบที่หนึ่ง ตำราแบบที่สองจะบอกว่าพระสุธรรมได้กลับไปขอโทษจิตตคหบดีแล้วแต่ว่าจิตตคหบดีไม่ให้อภัยพระสุธรรมก็เลยกลับมาวัดพระเชตวันแล้วก็บอกพระพุทธเจ้าว่าจิตตคหบดีไม่ให้อภัยพระพุทธองค์จึงส่งอนุทูตมาเพื่อช่วยในการพูดคุยเหมือนช่วยสมานฉันท์สุดท้ายจิตตคหบดีก็เลยยอมที่จะให้อภัยค่ะ นี่คือตำรามีสองแบบที่กล่าวไว้ ตอนที่จิตตคหบดีจะให้อภัยค่ะจิตตคหบดีก็ขอขมากลับนะคะกระผมก็ขออภัยพระคุณเจ้าด้วยเช่นกันที่พูดจาสวนกลับไปไม่ดีก็ต่างขอขมากันลงเอยกันด้วยดีค่ะก่อนที่พระสุธรรมจะไปหาจิตตคหบดีรอบสองพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เทศเตือนสติพระสุธรรมไว้นะคะซึ่งเนื้อหาในการเทศเนี่ยดีมากๆเลยพระพุทธองค์ได้อธิบายให้พระสุธรรมฟังธรรมดาของสมณะไม่ควรถือตัว ไม่ควรยึดถือว่านี่คือวัดของเรานี่คืออุบาสกของเรานี่คืออุบาสิกาของเรา ไม่ควรปรารถนาความเป็นใหญ่ในอาราม เวลาทำอะไรก็ตามอย่าคิดว่าเราเป็นใหญ่ในทุกสิ่ง เรามีอำนาจจะทำได้ทุกอย่าง ต้องเราคนเดียวถึงทำได้ เมื่อเราเกิดความเป็นตัวเป็นตนเมื่อเราเกิดตรงนี้ขึ้นมาเราจะมีความถือตัวโดยไม่รู้ตัว แล้วเราก็จะไปริษยาคนอื่นที่เราเห็นว่าเขาก็ทำสิ่งนี้ได้พระพุทธองค์ตรัสเทศเพื่อให้พระสุธรรมคลายจากความยึดมั่นถือมั่นว่าตนเองคือเจ้าอาวาสซึ่งจริงๆตนเองไม่ใช่ไม่ได้เป็นเจ้าอาวาสวัดนั้นแต่ว่าไปอยู่ประจำก็เลยคิดว่าตัวเองเป็นเจ้าอาวาสคิดว่าตัวเองเป็นเจ้าของทุกสิ่ง ในสิ่งที่พระพุทธองค์สอนเพื่อให้พระสุธรรมไม่ไปยึดมั่นถือมั่นใจของพระสุธรรมจะได้คลายจากการคิดว่าตัวเองใหญ่ ใหญ่ที่สุดแล้วจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้ใหญ่เลยพระพุทธองค์ก็จะสอนเสมอว่าตัวเราก็ไม่ใช่ตัวเรา ถ้าเราคิดแบบนี้ได้เราก็จะรู้สึกว่าเราก็เป็นแค่คนคนหนึ่งที่นี่คือสิ่งที่พระพุทธองค์เทศไปก่อนที่พระสุธรรมจะมาหาจิตตคหบดีในรอบสองพอมาหาขอขมากันแล้วตอนนี้พระสุธรรมมีใจที่นุ่มนวลขึ้น พอพระสุธรรมคลายจากการยึดมั่นถือมั่นว่าตนเองเป็นเจ้าอาวาสแล้วพระสุธรรมก็ใจสบายและอย่างหนึ่งคือไปขอขมาจิตตคหบดีแล้วด้วยก็ไม่มีอะไรติดค้างแล้วตั้งใจปฏิบัติธรรมไม่นานได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์แสดงว่าใจที่เกลี้ยงใจที่ไม่ติดอะไร ใจที่ไม่ยึดมั่นถือมั่นไม่เอาเรื่องเอาราวใคร ใจแบบนี้เวลาปฏิบัติธรรมก็จะไปสู่สิ่งที่ละเอียดได้นะคะก็ต้องเริ่มต้นจาก ใจที่เกลี้ยงก่อน ตอนนี้พระสุธรรมบรรลุธรรมแล้วแต่เรื่องราวจิตตคหบดียังไม่จบค่ะ มีอยู่วันหนึ่งจิตตคหบดีคิดขึ้นมาเรายังไม่เคยไปกราบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยตั้งแต่เราเข้าถึงธรรมเริ่มจากเป็นพระโสดาบันเพราะว่าฟังธรรมจากพระมหานามะ และบรรลุธรรมต่อเป็นพระอนาคามีจากการฟังธรรมจากพระสารีบุตร เราก็ยังไม่เคยไปกราบพระพุทธเจ้าเลยเราควรจะไปกราบ เมื่อคิดว่าเราจะมาแล้วก็เลยเชิญชวนญาติโยมที่เป็นพระภิกษุอุบาสกอุบาสิกาที่อยู่เมืองมัชชิกาสันดานคร ใครอยากจะมาเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ก็ไปด้วยกันเพราะว่าการเดินทางใช้เวลา30วันเลยเราจะได้ดูแลเสบียงให้ถ้าพวกท่านอยากไปกราบพระพุทธเจ้ามาเลยก็ได้คนตามมานะคะ ทีมของจิตตคหบดีมีทั้งหมด 1,000 คน ได้พระมาอีก500อุบาสก500ภิกษุณีอีก500นะคะอุบาสิกาอีก500รวมแล้วประชาชนที่เดินทางมาทั้งหมด 3,000 คนค่ะเดินทางมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้านะคะเตรียมเสบียงทั้งหมดเรียบร้อย500คัน เดินทางมาเรื่อยๆ บุญของจิตตคหบดีทำให้เมื่อไปที่ไหนเทวดาก็สร้างที่พักให้ทุกๆ1โยชน์และเทวดาก็ดูแลอาหารให้ทุกมื้อเลย กลายเป็นว่าจิตตคหบดีไม่ได้ใช้เสบียงตัวเองค่ะพอไปถึงก็มีอาหารเพียบพร้อมให้ทานอาหารพักผ่อนรุ่งขึ้นเดินทางใหม่อีก1โยชน์เจอที่พักมีอาหารพร้อมนี้นะคะเดินทางจนใกล้จะถึงวัดพระเชตวันแล้ววันนี้จิตตคหบดีจะมาเข้าเฝ้าแล้ว พระพุทธองค์ได้เปรยกับพระอานนท์ค่ะบอกว่าวันนี้จิตตคหบดีจะมาเข้าเฝ้าตถาคต พระอานนท์ก็ได้ถามว่า จะมีสิ่งอัศจรรย์ใดๆเกิดขึ้นไหมพระเจ้าค่ะ พระพุทธองค์ก็บอกว่ามีแน่ๆจะมีฝนดอกไม้5สีร่วงลงมาขณะที่จิตตคหบดีมาเข้าเฝ้าเรา เรื่องนี้ก็เล่าขานกันไปประชาชนแคว้นมคธตื่นเต้นค่ะอยากเจอจิตตคหบดีด้วย เพราะว่าเขาเป็นเศรษฐีที่ดังอีกเมืองนึงก็เลยมารอต้อนรับเข้าแถวเลยช่วงที่ใกล้จะเข้าเมืองภิกษุภิกษุณีเข้าวัดไปแล้วก็เหลือแต่ทีมฆราวาสก็เดินมาประชาชนก็ต้อนรับยินดีพอเข้ามาถึงเจอพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วในมหาสมาคมแล้วจิตตคหบดีก็เข้าไปกราบแล้วก็จับข้อพระบาทคล้ายๆกับว่าซบพระบาทด้วยความซาบซึ้ง ตื้นตันใจนะคะที่ได้เจอพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือฝนดอกไม้5สีร่วงลงมาจากฟ้าค่ะ ประชาชนก็ตื่นเต้นเพราะว่าฝนดอกไม้ร่วงลงมาท่วมถึงเข่าของทุกคนนี่ก็คือด้วยบุญของจิตตคหบดีที่ทำนะคะหลังจากเข้าเฝ้าพระพุทธองค์เสร็จมีความปลาบปลื้ม ขอพักค้างในวัดพระเชตวันเป็นเวลา1เดือนแล้วก็ขอให้พระพุทธองค์ได้มาเป็นประธานสงฆ์ในการรับฉันภัตตาหารของจิตตคหบดีเป็นเวลา1เดือนพระพุทธองค์ก็รับค่ะ จิตตคหบดีก็เลยเลี้ยงพระต่อมาอีก1เดือนนะคะ ใกล้จะครบเดือนแล้วก็มาทูลลาพระพุทธเจ้าบอกว่าตลอด1เดือนข้าพระองค์ก็มีความปลื้มที่ได้ถวายมหาสังฆทานถวายภัตตาหารแด่พระพุทธเจ้าและพระภิกษุ แต่ว่าเสบียงที่ข้าพระองค์ใช้เป็นเสบียงของเทวดาทั้งนั้นเลยเทวดาขยันที่จะเอาเสบียงมาให้ทำให้ข้าพระองค์ไม่ได้ใช้เสบียงตนเองที่เตรียมมาเลยเนี่ยอยู่มา2 เดือนและเสบียงตนเองก็ยังอยู่ครบ ข้าพระองค์ว่าข้าพระองค์ขอกลับก่อนแล้วกันพระเจ้าค่ะเพราะว่าถ้าอยู่ไปเทวดาก็จะดูแลไปเรื่อยๆก็เลยขอทูลลากลับเมืองค่ะแล้วก็เอาเสบียงต่างๆเข้าวัดพระเชตวันไปนะคะก็ตั้งใจว่าจะเอาเกวียนเปล่ากลับไป พอเอาเกวียนเปล่ากลับไปประชาชนเห็นว่าจิตตคหบดีตอนแรกมาของเต็มเลยตอนนี้เป็นเกวียนเปล่า500เกวียนประชาชนก็เอาของมาใส่ในเกวียนให้อีกเทวดาก็เอาของมาใส่อีกทั้งแก้วแหวนเงินทองก็คือพูนอีกเช่นเคย จิตตคหบดีก็เลยกลับเมืองไปด้วยการที่ไม่ได้ใช้เสบียงอีกเช่นเคยนะคะแล้วก็มีของใหม่มาเพิ่มอีก นี่คือบุญของเขาค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ ตอนที่มีฝนดอกไม้5สีร่วงลงมานะคะ พระอานนท์ก็ถามกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเศรษฐีท่านนี้มีคนดูแลต้อนรับแล้วก็มีของเต็มเกวียนตลอดเวลาเกิดขึ้นกับเขาเฉพาะตอนที่เขาได้มาเข้าเฝ้าพระพุทธองค์แบบนี้หรือพระเจ้าค่ะ พระพุทธองค์ก็บอกว่าไม่ใช่หรอก เหตุที่จิตตคหบดีไปไหนก็จะมีคนคอยดูแลต้อนรับไม่ใช่เมื่อจะมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเท่านั้นแต่ว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นกับจิตตคหบดีในทุกๆครั้งที่จิตตคหบดีไปไหนก็ตามจะมีคนคอยดูแลต้อนรับจะมีเทวดาคอยดูแลอาหารดูแลที่พักอย่างดี เป็นบุญที่เกิดขึ้นเพราะว่าจิตตคหบดีเป็นผู้ที่มีศรัทธามีศีลอันบริสุทธิ์ ก็เลยได้รับสักการะนี้จากมนุษย์และเทวดาทั้งหลายนี่คือสิ่งที่พระพุทธองค์ตรัสก็แสดงว่าเป็นบุญของจิตตคหบดีค่ะไปไหนก็จะสะดวกสบายมีคนต้อนรับจิตตคหบดีก็กลับไปสู่เมืองแล้วก็ใช้ชีวิตไปมีโอกาสก็จะเป็นอุบาสกนักเทศน์ได้รับการแต่งตั้งจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าเป็นอุบาสกผู้เป็นธรรมกถึกนะคะนั่นคือเป็นอุบาสกที่เป็นโยมที่เทศเก่งเป็นโยมที่เวลาคุยธรรมะเหมือนพระเลยแต่แค่เป็นโยมยกย่องไว้ค่ะ แต่พระภิกษุที่เป็นธรรมกถึกเราเล่าไปแล้วพระปุณณมันตานีบุตรไปดูได้ย้อนหลังค่ะ เราก็มาดูอดีตชาตินะคะ จิตตคหบดีทำอะไรไว้ เริ่มต้นจากยุคพระพุทธเจ้าปทุมุตตระเขาก็เหมือนกับบุคคลท่านอื่นๆที่มีความปรารถนาความเป็นเอตทัคคะแล้วก็อธิษฐานจิตมาตั้งแต่พระพุทธเจ้าปทุมุตตระคือสั่งสมบุญก่อน นิมนต์พระพุทธเจ้ามาฉันภัตตาหาร7วันถวายทานเสร็จปลื้มอธิษฐานจิตขอเป็นเอตทัคคะแล้วก็สร้างบารมีมาเรื่อยนะคะจนกระทั่งยุคสมัยของพระพุทธเจ้ากัสสปะได้เกิดเป็นนายพรานวันหนึ่งฝนตกเขาก็ไปล่าสัตว์ปกติ ขณะที่เดินไปอะค่ะ ไปเจอต้นไม้ต้นหนึ่ง แล้วก็เห็นพระภิกษุรูปหนึ่งกำลังนั่งคลุมโปงอยู่ ก็คือเหมือนพระภิกษุรูปนี้นั่งตากฝนใต้ต้นไม้แล้วก็เอาจีวรน่ะคลุมศีรษะ แล้วก็นั่งนิ่งๆนะคะ เขาก็คิดขึ้นมาว่าพระคุณเจ้าจะต้องไม่ได้รับภัตตาหารแน่ๆเลย คือฝนก็ตก เดี๋ยวเรากลับไปบ้านไปเตรียมก่อน แล้วก็เอามาถวาย รีบกลับบ้านไปเลยค่ะ ระหว่างทางกลับบ้านก็เจอพระภิกษุอีกนะคะ อีกประมาณ 3-4 รูปกำลังเดินบิณฑบาต แต่ว่าฝนตก ท่านก็ลำบาก ฝนตกบางทีญาติโยมก็ไม่ได้ออกมารอใส่บาตร เขาก็เลยนิมนต์พระภิกษุ 3-4 รูปนี้ตามกระผมมาที่บ้านครับ คือนิมนต์เข้าบ้านเลย แล้วก็ให้ท่านนั่งรอเตรียมอาหาร ปิ้งเนื้อ ถวายภัตตาหารพระ แล้วก็มีอาหารอีกชุดหนึ่ง เดินกลับไปที่ต้นไม้ ระหว่างทางเจอดอกไม้ คือช่วงนั้นฝนน่าจะเริ่มหยุดแล้วค่ะ ก็เจอดอกไม้สวยๆ ก็เก็บมาเลยเพื่อมาถวายพระภิกษุรูปนี้ เมื่อมาถึงพระคุณเจ้าที่นั่งใต้ต้นไม้เอาอาหารถวาย แล้วก็ถวายดอกไม้5สีเนี่ยค่ะ พอถวายแล้วอธิษฐานจิตว่า ผลจากการถวายบิณฑบาตครั้งนี้ ขอให้ทุกๆที่ที่ข้าพเจ้าเกิดขึ้น จงมีบรรณาการ 1,000 แก่ข้าพเจ้า และขอให้มีฝนดอกไม้5สีตกลงมาขณะข้าพเจ้าเกิดด้วยเถิด แสดงว่าขึ้นอยู่กับการอธิษฐานว่าเราอยากมีความพิเศษแบบไหนนะคะ ในตำราเหมือนกับว่าการถวายดอกไม้5สีพูดไว้แค่ชาตินี้เอง ชาติที่เจอพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากัสสปะอธิษฐานให้ได้มีฝนดอกไม้5สีตกลงมาขณะที่เราเกิด ให้มีบรรณาการ 1,000 แก่ข้าพเจ้า อันนี้เขาก็ไปที่ไหนก็ขอให้มีบรรณาการก็คือขอให้ไม่อดอยากให้มีคนดูแล เขาอธิษฐานมาค่ะ การถวายทานครั้งนี้ พระภิกษุรูปนี้ไม่ได้บอกว่าเป็นพระอรหันต์หรือเปล่านะคะ ก็ได้ให้พรค่ะ แล้วก็เทศนาธรรมไป การเทศนาธรรมภิกษุรูปนี้ได้เทศนาธรรมเกี่ยวกับร่างกายของเราเป็นของปฏิกูล จิตตคหบดีได้ฟังธรรมบทแรก ที่พระมหานามาเทศเนี่ยเกี่ยวกับอายตนะ6อายตนะ6ก็คือร่างกายของเราที่ประกอบไปด้วยตาหูจมูกลิ้นกายใจ แล้วก็มาเจอพระสารีบุตร พระสารีบุตรก็เทศเกี่ยวกับอายตนะ6อีก แต่เป็นอะไรที่ลึกซึ้งมากขึ้นเกี่ยวกับการเกิดขึ้น แสดงว่าจิตตคหบดีเวลาจะปฏิบัติธรรมอะค่ะ เขาชอบด้านนี้ เขาก็ผูกพันกับบทเทศที่เกี่ยวกับการพิจารณาร่างกาย ก็เลยทำให้บรรลุธรรมด้วยบทเทศที่เกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ได้นะคะ เรื่องราวของจิตตคหบดีก็จบแล้วค่ะ เราก็จะได้เข้าใจท่านกันนะคะ ว่าท่านสร้างบารมีมาแบบนี้ แล้วก็ถือว่าเป็นเศรษฐีคนหนึ่งในแคว้นมคธเช่นกัน แต่แค่อยู่อีกเมืองหนึ่งค่ะ เราก็จะปิดท้ายกันด้วย บทหนึ่งแล้วกันค่ะ บทนี้เขาเรียกว่าบทเยธัมมา เป็นบทที่ถือว่าเป็นการสรุปธรรมะของพระพุทธเจ้า คือเวลามีใครพูดถึงว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไร บางทีถ้าเราจะบอกว่าสอนมรรคมีองค์8อริยสัจ4อันนี้คือแค่หัวข้อธรรม ยังไม่ลงรายละเอียด แต่ถ้าจะเอาบทที่ลงรายละเอียดเลย ก็เหมือนที่พระอัสสชีพูดกับอุปติสารนะคะ พระพุทธองค์มักจะเทศว่าธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุ พระศาสดาทรงตรัสเหตุแห่งธรรมนั้น และความดับไปแห่งธรรมนั้น พระศาสดามีปกติตรัสอย่างนี้ ถ้าเป็นประโยคนี้เลย เขาเรียกว่าเป็นเนื้อหาที่เป็นใจความในพระพุทธศาสนาเลย เพราะประโยคนี้ต้องการจะบอกว่าสิ่งใดมีเกิดก็มีดับ มีผลมาก็แสดงว่ามีเหตุมา เหตุแบบนี้ก่อให้เกิดผลแบบนี้ wording นี้ค่ะ ก็เลยเรียกว่าเป็นบทเยธัมมาเหตุปัปภวา เตสังเหตุงตถาคโต เตสัญจโยนิโรโท จะเอวังวาทีมหาสมโน wording นี้เป็นใจความในพุทธศาสนานั่นคือบอกว่าสมุทัยคือเหตุแห่งทุกข์มีอะไรบ้าง ถ้าเกิดว่าต้องการได้รับความรู้เพิ่มเติมไปย้อนฟังได้ค่ะ ได้พูดถึงบทเหล่านี้ไว้ในส่วนของธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนะคะ พี่ๆไปย้อนได้ วันนี้หมดเวลาแล้ว เราพบกันอีกทีค่ะ